สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้ ของสมุดบันทึกนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสามทุกท่าน สามก็ไปเข้าหลักร้อยนะครับหวยออกสามศูนย์เก้าแปดเจ็ด สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขศูนย์นะครับได้เลขศูนย์ มาลุ้นกันครับศูนย์จะมาไหม แนวทางเด่นตัวเดียวด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนสูตรใหม่นะครับเลขเด่นสองตัว สูตรนี้ ของอาจารย์งวดใหม่คำนวณได้ศูนย์กับหกนะครับศูนย์กับหก อีกใบหนึ่งของอาจารย์จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสองตัว สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่งกับเจ็ด เจ็ดก็เข้าหลักหน่วยนะครับ หวยออกแปดเจ็ด สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดกับสามทุกท่านเจ็ดกับสาม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสี่ตัว ของอาชนะพลนะครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้าเข้าหลักหน่วยทุกท่าน หวยออกสามศูนย์เก้า ทางเดินเลขหกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือทุกท่านหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นัชนาพลคำนวณได้ สี่ห้าหกแปดนะครับ สี่ห้าหกแปด แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสี่ตัว ใบเต็มนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางครบรสนบนนะครับสูตรคำนวณของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็มาครบอยู่ทุกท่าน มีเก้ามีศูนย์แล้วก็มีสาม มีออกสามศูนย์เก้า ทางเดินเลขก็ตามที่เห็นนะครับ ห้างวดที่ผมลงให้นั้นหลุดไปเพียงงวดเดียว สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ แอดชวโรจน์คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกทุกท่าน เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แนวทางครบรสนนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดชวโรจน์นะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นล่างคู่คี่ มีแนวทางมาให้ทั้งหมด สามตัวนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์งวดก่อนใบฝั่งทางซ้ายทุกท่านผมก็ลงให้ แอดชวโรจน์คำนวณได้แปดศูนย์สองก็จะมีเลขแปดนะครับเข้าหลักสิบหวยออกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่ทุกท่าน ใบฝั่งทางขวามือนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เก้าหนึ่งสาม แนวทางเด่นล่างคู่คี่นะครับเลขเด่นแบบสามตัว สูตรคำนวณของแอดชวโรจน์ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน หลายสูตรนะครับได้ตัวชนเด่นตัวเดียว สูตรคำนวณของแอดยายผา งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของแอดยายผาชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขเก้าทุกท่าน เก้าก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกสามศูนย์เก้า ส่วนแนวทางงวดใหม่ แอดยายผาให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดนี้ได้หนึ่งทุกท่านได้หนึ่งนะครับ ก็มาลุ้นกัน หนึ่งจะมาไหม แนวทางเด่นบนหลายสูตรนะครับ ได้ตัวชนเด่นตัวเดียว ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่านพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่นสองตัวรูปแบบนี้ของแอดฝน งวดที่ผ่านมาแอดฝนคำนวณได้แปดกับเก้า มาทั้งสองตัวเลยทุกท่านเก้าไปหลักหน่วยบนส่วนแปดไปหลักสิบด้านล่าง ส่วนแนวทางงวดใหม่ สูตรนี้แอดฝนคำนวณได้ เก้ากับศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ สู้สัญจรจังหวัดบึงกาฬ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัว สูตรนี้ของแอดฝนงวดก่อนมีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วย หวยออกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างถัดลงมานะครับเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ห้าหกเก้าสอง ห้าหกเก้าสองทุกท่าน แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัวสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ไม่มีแปดกับเจ็ดนะครับ แนวทางงวดใหม่คำนวณได้หนึ่งสองสามห้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างพื้นหลังสีขาว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้มีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ได้สามห้าหกเก้านะครับ สามห้าหกเก้า ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณจับคู่ล่างนะครับ สูตรล่างของแอดฝนอยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้สี่เจ็ดกับสองห้า มัดกันได้สี่สองสี่ห้าเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดห้าทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยของอาจารย์ทองเปลว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ เป็นสูตรคำนวณดึงร้อยมาลุ้นสองตัว งวดที่ผ่านมาตัวเด่นได้สามตัวรองได้เจ็ด สามก็มาจริงทุกท่านหวยออกสามศูนย์เก้า ส่วนแนวทางงวดใหม่ ใบฝั่งทางขวานะครับหนึ่งมิถุนายน ตัวเด่นของอาจารย์ได้สาม ส่วนตัวรองได้สองทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นหลักร้อย ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนของอาจารย์เวียงพิงงวดที่ผ่านมามีเลขศูนย์อยู่นะครับ หวยออกสามศูนย์เก้างวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขแปดนะครับงวดที่ออกสามแปดแปด งวดที่ออกสองสองเจ็ดก็มีเลขสองทุกท่านสามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด วันที่อยู่ด้านบนนะครับตรงนี้ แนวทางสูตรหลักสิบบน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสิบบนของแอดว่านนเรศวร งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับ แนวทางของอาจารย์ก็มาครบบนอีกแล้วทุกท่าน หลักสิบมีศูนย์ สามไปหลักร้อย เก้าไปหลักหน่วยนะครับหวยออกสามศูนย์เก้า ส่วนแนวทางงวดใหม่หนึ่งมิถุนายน ใบนี้นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทางเดินเลขสูตรหลักสิบของอาจารย์ห้างวดหลังสุด มาครบบนทั้งห้างวดเลยทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอใบนี้ไป ไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับพร้อมกับงวดใหม่ ใบเต็มทุกท่านเด่นสิบบน ของแอดวานนเรศวร ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนคู่คี่ ของอาจารย์คูเมืองงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขคู่นะครับทุกท่าน หวยออกสามศูนย์เก้า ส่วนแนวทางงวดใหม่ได้เลขคี่ทุกท่านได้เลขคี่ แนวทางสิบบนของอาจารย์คูเมือง ใบเต็มนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เลขคู่งวดใหม่ได้เลขคี่ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดมิดงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ไม่มีศูนย์กับเก้า ทางเดินเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าห้า งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หนึ่งมิถุนายนหกแปด แอดมิดคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เป็นเพียงแนวทางนะครับพิจารณาก่อนนำไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางสอนอบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของอาจารย์อินทรีพเนจร งวดที่ผ่านมามาสองตัวเลยทุกท่าน มีศูนย์กับเก้า แล้วก็แถมหลักร้อยมาด้วยนะครับมีเลขสาม ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ หนึ่งมิถุนายนหกแปด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ สองเจ็ดศูนย์หนึ่งทุกท่าน สองเจ็ดศูนย์หนึ่ง เด่นสนบนนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัว มาต่อกันที่แนวทางเด่นสนล่างเลขเด่นสองตัวของแอดเจ งวดที่ผ่านมาแอดเจคำนวณได้สี่กับเจ็ด มีเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกแปดเจ็ด งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีเลขศูนย์งวดที่ออกศูนย์หก ส่วนแนวทางงวดใหม่ แอดเจคำนวณได้สองกับห้าทุกท่านสองกับห้า ตามนี้ครับเด่นสนล่างเลขเด่นแบบสองตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวสูตรยอดฮิตนะครับ งวดที่ผ่านมาได้แปดหนึ่ง ก็มีเลขแปดเข้าทุกท่านงวดใหม่ได้สี่กับเจ็ดอยู่ด้านบนนะครับ ใครชอบรูปแบบไหนก็แคปหน้าจอไปเป็นแนวทางได้ทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางสอนอล่างสูตรยอดฮิต มาต่อกันที่แนวทางหน่วยล่างเลขเด่นตัวเดียวของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแอดรัชนกคำนวณได้เลขเจ็ด เข้าทุกท่านเข้าหลักหน่วยเลยนะครับหวยออกแปดเจ็ดเจ้าของข้อมูลให้มาจริงนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ แอดรัชนกคำนวณได้เลขสี่ทุกท่าน แนวทางหน่วยล่าง เลขเด่นตัวเดียว ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ